จะพาท่านผู้ชมไปติดตามสกู๊ปพิเศษนะครับบนเส้นทางแห่งความไว้วางใจในวาระครบรอบ 120 ปีเวชพงศ์โอสถนะครับในวันนี้ทีมเวชพงศ์โอสถเนี่ยออกเดินทางไปเยือนบริษัทจางโจวเพี่ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดนะครับหนึ่งในพันธมิตรคู่ค้าผู้มอบความไว้วางใจและสนับสนุนเวชพงศ์โอสถอย่างดีเสมอมาด้วยมีเป้าหมายเดียวกันในการส่งเสริมผู้คนให้แข็งแรงมีสุขภาพดีซึ่งถ่ายทอดความตั้งใจนั้นผ่านเพี่ยนจือหวังผลิตภัณฑ์คุณภาพทรงคุณค่านะครับที่ลูกค้านิยมและไว้วางใจมาอย่างยาวนานร่วมติดตามได้จากสกู๊ปนี้เลยครับ
เดินทางมาจีนครั้งนี้มีแต่ประสบการณ์ที่พิเศษจริงๆค่ะ เพราะเวชพงศ์โอสถพาหมวยบินลัดฟ้ามาที่เมืองจางโจวมณฑลฝูเจี้ยน เพื่อมาชมตำรับสมุนไพรจีนโบราณเพี่ยนจือหวังที่มีพิพิธภัณฑ์เป็นของตัวเอง ภายในพิพิธภัณฑ์ค่ะจะพบกับรูปปั้นของแพทย์แผนจีน แพทย์จีนจะให้ความสำคัญมากกับการรักษาคนก่อนที่จะป่วย นี่คือหัวใจหลักเลยค่ะ เพราะนึกถึงการรักษาคนเป็นหลักนะคะ จึงทำให้หมอหลวงได้นำสูตรยาลับนี้ออกมาจากวัง มาช่วยรักษาประชาชนที่เมืองจางโจว จึงทำให้บริษัทจางโจวเพี่ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัด ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวจีนมากว่า 500 ปี โอ้อยากรู้ต่อเลยค่ะว่าทำไมบริษัทที่มีความเป็นมายาวนานหลายร้อยปีขนาดนี้ จึงไว้วางใจเลือกเวชพงศ์โอสถเป็นคู่ค้า
ผู้ก่อตั้งรุ่นเก่าของร้านขายยาเวชพงศ์โอสถประเทศไทย ได้เดินทางออกไปจากเมืองจางโจว และมาสร้างหลักปักฐานและเติบโตในประเทศไทย ความร่วมมือของเรากับร้านขายยาเวชพงศ์โอสถ ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นเวลานานกว่า 40 ปี ด้วยบทบาทของร้านขายยาเวชพงศ์โอสถ ในฐานะที่เป็นหน้าต่างวัฒนธรรมให้กับเราในประเทศไทย ร้านขายยาเวชพงศ์โอสถได้เผยแพร่วัฒนธรรมการแพทย์แผนจีนของเราไปทั่วโลก ดิฉันหวังว่าเพี่ยนจือหวังจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับชาวไทย
เพราะความซื่อสัตย์ในการทำธุรกิจและความที่มีรากฐานบ้านเกิดเดียวกัน และเป้าหมายในการช่วยเหลือผู้คนเหมือนกันทำให้จางโจวเพี่ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัด ไว้วางใจเลือกให้เวชพงศ์โอสถเป็นคู่ค้ามากว่า 40 ปี